สวัสดีค่ะ จาก Boxlight Thailand นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำสินค้าตัวนี้กันเลยค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า Speaker ซี เอส สามศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ ตัว ซี เอส สามศูนย์ ดับเบิลยู เนี่ย เราเรียกกันว่าชุดลำโพงพร้อมไมค์ไร้สายนั่นเองนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ในเซตของตัว ซี เอส สามศูนย์ ดับเบิลยู ดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรมาให้ในเซตบ้างนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นลำโพงซ้ายขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมไมค์ไร้สายตัวนี้ ตัวไมค์ไร้สายนะคะ เขามาพร้อมสายชาร์จแบตของเขา นั่นก็คือสามารถชาร์จแบตได้ แล้วก็ต่อไมค์เพิ่มเติมได้นะคะ จะเป็นตัวไมค์ตัวนี้ที่เป็นหัว สามจุดห้า นะคะ แล้วก็จะมีสาย สามจุดห้า สำหรับไว้เชื่อมต่อเสียงจากภายนอกนั่นเองนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งตัว ซี เอส สามศูนย์ ดับเบิลยู เนี่ย เราจะมามาประกอบกันก่อนว่า ประกอบออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็เอาฝั่งซ้ายฝั่งขวาประกบเข้ากันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าช่องเชื่อมต่อเนี่ยมีทั้งหมด สาม ช่องด้วยกันนะคะ ช่องแรกจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างลำโพงฝั่งซ้ายมายังลำโพงฝั่งขวานะคะ แล้วก็เชื่อมต่อลงไป ช่องที่สองเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อไฟนั่นเองนะคะ ตัวสัญญาณไฟเนี่ยเป็นอะแดปเตอร์ไฟบ้านปกติเลยนะคะ แล้วก็ช่องที่สามเนี่ยจะเป็นเสียงจากภายนอก เราสามารถใช้สาย สามจุดห้า เชื่อมต่อเสียงจากภายนอกได้เลยนะคะ ตัวลำโพงตัวนี้นะคะ เมื่อเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยจะติดตั้งออกมาในรูปแบบนี้ แล้วก็เขาก็จะมีตัวไฟแสดงสถานะแบบนี้ให้นะคะ ตัวไฟแสดงสถานะเขาเนี่ยกระพริบกระพริบอยู่เนี่ยหมายความว่าสามารถใช้งานตัวลำโพงได้เลย ตัวไมค์ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดไฟดับลงนะคะ เป็นการ auto shutdown ของตัวลำโพงนั่นเองนะคะ เราสามารถใช้งานได้โดยการที่เปิดไมค์หรือว่าเชื่อมต่อเสียงจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้งานได้นั่นเองนะคะ ซึ่งตัว ซี เอส สามศูนย์ ดับเบิลยู ตัวนี้นะคะ เป็นชุดเครื่องเสียงดิจิตอลสเตอริโอนะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องขยายเสียงในตัวอยู่แล้ว พร้อมกับชุดรับสัญญาณไมค์นะคะ ให้กำลังขับสูงถึง สามสิบ วัตต์ ทำให้เสียงเนี่ยดังและชัดเจนนะคะ และโดยการออกแบบที่เป็นทรงกลมแบบนี้ หรือที่เรียกว่า Diamond Shape เนี่ย เวลาติดตั้งจริงๆเนี่ยเราจะติดตั้งไว้กลางห้องนะคะ เมื่อติดตั้งไว้กลางห้องเนี่ยทำให้หมดปัญหาเรื่องหน้าห้องดังหลังห้องเบานะคะ เสียงเนี่ยกระจายทั่วห้อง เคยทดลองในห้องที่มีขนาด สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรแล้วยังสามารถได้ยินเสียงที่ชัดเจนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานไมค์หรือว่าใช้งานไฟล์เสียงจากภายนอกนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ตัว ซี เอส สามศูนย์ ดับเบิลยู ตัวนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีไร้สายแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ในการจับสัญญาณอีกด้วยค่ะ การจับสัญญาณโดยคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะคะ จะเป็นการจับสัญญาณแบบ one to one matching นั่นก็คือไมค์หนึ่งตัวกับลำโพงหนึ่งตัวในการจับสัญญาณนะคะ ทำให้หมดปัญหาเรื่องสัญญาณรบกวนกัน จะแตกต่างจากคลื่น ยู เอช เอฟ หรือ วี เอช เอฟ ทั่วไปนะคะ คลื่น ยู เอช เอฟ วี เอช เอฟ ทั่วไปเนี่ยติดตั้งไป ห้าถึงหก ชุด อาจทำให้เกิดสัญญาณรบกวนได้ เช่นการเปิดห้อง A ไปดังห้อง B หรือว่าการเปิดที่กลางสนามและไปดังบนอาคารแบบนี้นะคะทำให้ไม่สะดวกต่อผู้ใช้งานนั่นเองนะคะ ซึ่งตัว ซี เอส สามสิบ เนี่ยหมดปัญหาเรื่องสัญญาณรบกวนไปได้เลยนะคะ วิธีการใช้งานของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเลยนะคะว่าใช้งานไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ถือไมค์ตัวนี้เข้าไปห้องที่มีตัว ซี เอส สามสิบ ดับเบิลยู ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะติดห้องไหนนะคะ ก็สามารถถือไมค์ตัวนี้เข้าไปใช้งานได้เลย ก็จะมีปุ่มเปิดด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้สังเกตไฟแสดงสถานะด้านล่างตรงนี้นะคะ เมื่อเราเปิดมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าไฟแสดงสถานะเป็นสีน้ำเงิน แล้วเขาก็จะมีสัญญาณเตือนว่าจับคู่กันแล้ว โดยระยะการจับคู่จับสัญญาณของเขาเนี่ยจะอยู่ สองถึงสาม เมตรนะคะ ตัวไมค์ตัวนี้เราสามารถปรับเสียงขึ้นเสียงลง และยังสามารถหยุดไมค์ชั่วคราวได้อีกด้วย ปรับเสียงขึ้นจะเป็นลูกศรขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วปรับเสียงลงก็จะเป็นตัวนี้นะคะ หรือว่าเราจะหยุดไมค์ชั่วคราว กดตรงกลางนะคะ เป็นปุ่มกลมๆตรงกลางแบบนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตัวไมค์เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราวแล้ว เมื่อเราต้องการใช้งานไมค์เหมือนเดิม ให้เรา กดปุ่มตรงกลางอีกรอบนึงนะคะ ก็จะสามารถใช้งานไมค์ได้เลยนะคะ ตัวไมค์ตัวนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเราอยู่ใกล้ขนาดนี้ยังไม่มีเสียงดังรบกวนเลยนะคะ นอกจากตัวนี้แล้วนะคะ ตัวไมค์เนี่ยยังมาพร้อมกับแบตลิเธียมในตัว สามารถชาร์จไฟได้ชาร์จแบตได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่านะคะ ว่าคลื่น สองจุดสี่ ตัวนี้นะคะทำให้ไม่เกิดสัญญาณรบกวนกันยังไงนะคะ เมื่อเราเปิดไมค์ตัวนี้ไว้แล้วนะคะ แล้วเราเปิดไมค์อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะคะ จะเห็นได้ว่าไฟแสดงสถานะของเขาตรงนี้นะคะ เป็นไฟสีน้ำเงินสีแดงกระพริบอยู่นะคะ หมายความว่าเขากำลังหาสัญญาณ ชุดรับสัญญาณของตัวลำโพงอยู่ ซึ่งถ้าเกิดเราปิดไมค์ตัวนี้ลงไปนะคะ เมื่อเราปิดไมค์ลงไปเสร็จแล้วเนี่ย ไมค์ตัวนี้ก็จะดังขึ้น แล้วก็สามารถใช้งานไมค์ได้เลยนะคะ เราสามารถใช้งานตัวนี้ทดแทนได้ แต่ถ้าเกิดเราเปิดไมค์ตัวเดิมกลับขึ้นมานะคะ ก็จะไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าเขาจับกันแค่หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะติดตัว ซี เอส สามสิบ ดับเบิลยู ตัวนี้ไว้ที่ห้องไหนนะคะ เราก็สามารถถือไมค์เข้าไปแล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะคะ ซึ่งตัว ซี เอส สามสิบ ดับเบิลยู ตัวนี้นะคะ รวมๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของเขามีดังนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ เป็นการรวมเอาชุดเครื่องเสียง ชุดเครื่องขยายเสียง และก็ตัวรับสัญญาณไมค์ไว้ในตัวเดียวกันนะคะ ข้อสอง เป็นชุดเครื่องเสียงระบบไร้สายที่ทำให้หมดปัญหาเรื่องสัญญาณรบกวนกันอย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะคะ และข้อสามนะคะ ด้วยการออกแบบที่เป็นทรงกลมแบบนี้ทำให้ คุณภาพเสียงที่เต็มวัตต์อีกด้วยทำให้เสียงที่ได้เนี่ยชัดเจนนะคะ เรียกได้ว่า ซี เอส สามศูนย์ ดับเบิลยู ตัวเนี้ยจิ๋วแต่แจ๋วเลยค่ะ ค่าทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น ซี เอส สามสิบ ตัวนี้เลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้แล้วก็ตัว ซี เอส สามสิบ ดับเบิลยู ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรือว่าต้องการข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Boxlight Thailand ดอท คอม นะคะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ